นำวิธีการทำราวผ้ากับเชือกมาให้เพื่อนๆชมนะครับถ้าอยู่ที่ลมแรงนะครับเพื่อนๆทำราวผ้าแบบนี้เลยครับเพื่อนๆลมพัดแรงขนาดไหนเพราะเราทำบ่วงไว้เรียบร้อยนะครับ ใช้เชือกสองเส้นนะครับเชือกเอ็นกับเชือกไนลอนนะครับ เราจะทำง่ายนะครับเพื่อนๆ ขั้นแรกก็เอาเชือกเอ็นมามัดกับต้นไม้เอาไว้ถึงก่อนนะครับ ตรงมัดกับต้นไม้สองต้นนะครับเพื่อนๆเพื่อดึงเชือกเอาไว้ถึงนะครับนี่ตานี้ด้วยครับ ก็เป็นวิธีมัดตีแก้หายเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วก็สามารถไปทำตามได้นะครับ มัดเชือกราวเสร็จก็ต่อเดียวต้องมัดเชือกเส้นที่สองนะครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นที่สองใช้เชือกไนลอนนะครับทำบ่วงหงายแล้วก็มัดหายด้วยครับเพื่อนๆมัดช่วงนี้จะดูไกลไปนะครับอาจจะมองไม่เห็นต่อเดียวจะมีช่วงแขๆนะครับเพื่อนๆจะได้มองเห็นชัดๆว่าทำยังไงนะครับ เป็นวิธีทำที่ไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถทำได้ เรานี่ตากผ้าได้สิบสามตัวนะครับเพื่อนๆ ถ้าตากหมากวานบางทีอาจไส้อาจจะโยนได้นะครับนี่ครับวิธีทำช้าๆครับเพื่อนๆช่วงแรกก็ม้วนเชือกข้างหลังนะครับแล้วปรับเชือกลงมาในบ่วงที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับดึงให้ถึงครับเพื่อนๆเราจะเอาบ่วงเล็กบ่วงใหญ่ก็ได้นะครับขั้นสุดท้ายของการทำบ่วงนะครับม้วนเชือกอีกทีนะครับเพื่อล็อกเชือกล็อกบ่วงของเราอย่าให้รูดไปรูดมานะครับเพื่อนๆแล้วดึงให้ถึงนะครับ ทำแบบที่ผมทำครับใช้หันได้จริงครับเพื่อนนี่เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้ามาแขวนมาตากกันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆแขวนแบบนี้นะครับ ลมพัดแรงขนาดไหนเสื้อผ้าไม่ลุ่นแน่นอนครับเพราะเขามีบ่วงล็อกไว้แล้วนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้ว ก็ไปทำใจได้นะครับเพื่อนๆแม่มีประโยชน์จริงๆนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึงนะครับเพื่อนๆเราสามารถแก้ปัญหาได้ตอนลมพัดแรงๆนะครับ นี่ครับแรงยังไงก็ไม่ล้นนะครับเพื่อนๆตากผ้าไว้แล้วเราไปไหนมาไหนก็ได้นะครับไม่ต้องกังวลแล้วครับผ้าเราไม่เลื่อนดินแน่นอน เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับผม